สวัสดีค่ะพบกันแล้วกับรายการ
ของแห้ง
ของขวัญ
เย้
ตราหลังจากไม่ได้ถ่ายคลิปมานานนะคะแพง
เราไม่ได้แบบนั่งข้างกันแบบนี้นะ
วันนี้ <laughs> ใช่ในที่สุดนะคะเราก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันแล้วนะคะทุกคนค่ะ
วันนี้เราจะมาทำ what's in our bag นะคะ
ทราน่คือว่าอย่างนี้ค่ะทุกคนเราถามทุกคนไปสองข้อนะคะว่าอยากดูข้อไหนนะคะ
นี
What's in your bag กับข้ออะไรจอมทัวร์นะคะข้อโหวตข้ออะไรจอมทัวร์เยอะมากซึ่งเราก็จะเก็บไว้ก่อนแล้วก็ให้ทุกคนดูภายหลังนะคะแล้วก็เลยเอา
ใช่แล้ว
What's in our bag มาปล่อยให้ทุกคนดูก่อนนะคะทุกคน
เย้ ซึ่งเวอร์ชันแรกค่ะก็จะเป็นแบบ school backpack ป่ะเออเราไปเรียนเอาอะไรบ้าง
ใช่
แบบที่สองนะคะก็คือแบบเวลาเราไปเที่ยวเราเอาอะไรใส่ของบ้างนะคะ
ใช่ ใช่อะมาดูนะคะว่าเวลาที่เราไปโรงเรียนเนี่ยเราเอาอะไรไปบ้างค่ะทุกคนค่ะ
ใช่แล้ว โอ๊ยหนักมาก
ของแพงสีดำเลยนะคะเนี่ย
ของเราก็จะแบบมีหลายช่องหน่อยเพราะแบบเวลาเราไปเรียนอ่ะนักเรียนก็ต้องแบบนึกออกปะแบบใส่กระติกน้ำบ้างใส่แบบไปซื้อแบบไปซื้อชานมไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อกลับบ้านอะไรอย่างงี้แล้วก็เราก็จะมีแบบ
เออ
ที่ใส่ช่องใส่ช่องใส่เอกสารอ่ะ เราก็จะมี
นะคะทุกคน
ช่องใหญ่นะคะทุกคน
ก็ของแพงก็จะมีสี่ช่องกันไปเลยนะคะทุกคนคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะทุกคนสี่ layer นะคะ
ใช่สี่ layer
ส่วนขวัญนะคะมีแค่ layer เดียวเท่านั้นนะคะทุกคนแล้วก็อะไรคะทุกคนดูชัดๆค่ะชัดๆ Quinton Computer Science ทุกคนเอามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะแพง
นี่ ใช่ ได้ค่ะ
นะคะเราหยิบทีละอย่างนะคะคนละหนึ่ง
ได้
อ่าอย่างแรกนะคะขาดไม่ได้นะคะในการไปเรียนที่นี่นะคะก็คือคอมพิวเตอร์ค่ะแพงค่ะ
นี่ ตึงของเรานะคะมีติ๊กเกอร์ comsci
ใช่ขวัญนะสะอาดหมดจดนะคะทุกคนขวัญใช้
นี่
MacBook Air นะคะสิบสามนิ้ว
อืม
เป็นรุ่น เอ็ม วัน นะคะทุกคนค่ะเพิ่งซื้อ่ปีนี้นะคะ
นี
ค่ะจนค่ะโอเคค่ะ
ของเราเป็น MacBook Pro สิบหก นิ้วแต่เป็นรุ่นก่อน เอ็ม วัน ก็คือ สองพันสิบเก้า ค่ะทุกคน
ใช่ค่ะอ่าโอเคค่ะทุกคนข้อต่อไปนะคะ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม iPad ค่ะทุกคน
iPad นะคะเพราะเราซื้อตามขวัญนั่นเอง
อ่าใช่เพราะว่าขวัญซื้อก่อนแพนนะคะซื้อตั้งแต่แบบก่อนจะขึ้นมหาลัยค่ะแล้วก็ใช้มาสี่ปีแล้วนะคะตัวนี้นะคะ
ด้วยความด้วยความที่แบบเราเป็น comsci แล้วบางทีอะครูเอาโค้ดขึ้นหน้าจออย่างเงี้ยแทนที่เราจะแบบมันต้องมานั่งจดแบบในสมุดใช่ป่ะเราก็แบบโหลดสไลด์มาแล้วก็จดทับโน้ตไปเลยได้อะไรอย่างงี้
อืม ใช่ค่ะทุกคนจำเป็นมากนะคะถ้าของยังเป็นอย่างที่สองค่ะซึ่งขวัญนะคะตัวนี้นะคะรู้สึกจะเป็น iPad Air นะคะรุ่นก่อนนู้นซื้อมาประมาณห้าปีแล้ว สี่ห้า ปีแล้วนะทุกคน
ของเราเป็น iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว
จำเป็นมากนะคะกับ Apple Pen นะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องมาด้วยกันนะคะโอเคค่ะ
เดี๋ยว
ตานี่ค่ะทุกคนก็คือถึงแม้ว่า
ตริง
iPad จะจำเป็นนะคะแต่ว่าการจดใส่กระดาษสมุดก็ยังจำเป็นอยู่นะคะทุกคน
ใช่ค่ะทุกคนอันนี้เป็นการบ้านเกาหลีแต่ว่าปกติแล้วเราก็จะมีแบบสมุดจดโน้ตด้วยแต่วันนี้ลืมไว้ที่ห้องนะคะ
ใช่เพราะว่าขวัญรู้สึกว่าเวลาทดเนี่ยเนาะแพงเนาะทดในสมุดก็จะดีกว่านะคะทุกคน
ใช่ อืมแล้วบางทีเราแบบอยากทดกันบ้านอะไรอยากทดแบบ เวลาทำกันบ้านอะไรเงี้ยก็ก็จดในสมุดก็ง่ายกว่า
ใช่สมุดก็เป็นกระดาษโค้ดขวัญด้วยนะทุกคน
ใช่ครับ
อ่ะกล่องดินสอค่ะทุกคนค่ะ
นี่น่ารักไหม
น่ารักค่ะแพงก่อนไหมคะอ่ะ
ได้ค่ะก็ คือของเราก็จะของในนี้เยอะหน่อย เพราะว่าตอนนั้นทำทำพวก cheat sheet ตอนสอบ ก็ต้องใช้แบบปากกาหลายสี แต่เราก็ชอบ
อืม
คือเราชอบ เราชอบปากการุ่นนี้ของมูจิมากเลยอะรุ่นเนี้ยทุกคน ตริง อ่ะ มันคือคือ smooth gel ink ballpoint pen แล้วก็มี liquid ใช่ไหมทุกคน แล้วก็มีแบบดินสอ
อืม
แล้วก็ก็มีดินสอต่างๆ แล้วก็แบบ มีไม้บรรทัด ใส่ดินสอตามสูตรยางลบของมูจิ ไม่ได้ขายของมูจินะทุกคน แต่ว่าเออชอบ
ของขวัญก็กล่องดินสอมูจินะคะแต่ปีนี้ขวัญเน้นมินิมอลเพราะปกติอ่ะขวัญจะถือกระเป๋าดินสอใหญ่มาก
ใช่จำได้
ใช่แต่ว่าช่วงนี้ก็เหลือแค่แค่ดินสอนะคะทุกคนคะดินสอ
อืม
กับยางลบนะคะดินสอกับยางลบนะคะทุกคนแล้วก็แบบดินสอที่รักอันนี้ดินสอที่รักมากนะใช้มาประมาณ
อืม
สี่ห้า ปีแล้วนะทุกคน
อ่าเราก็พกลิปมัน
แล้วก็อืม
ลิปมัน tinted มีสีนะคะทุกคน
ไอ้
นี่
วันในกล่องดินสอ
ใช่ค่ะเพราะปากไม่ได้มีแรงเดินนะคะ
อ่าโอเคก็จบไปสำหรับกล่องดินสอนะคะทุกค
เย่
น ต่อไปนะคะมีกันไหมคะเนี่ยแพงก่อนค่ะ
เราเป็นนี่คือเราเรียนเกาหลีนะคะเทอมนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสมุดการบ้านที่แบบเราแบบมันจะมีแบบการบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็จดส่งครูอะไรก็ว่าไป แล้วก็อันนี้จะแบบเป็น textbook ที่เราใช้อ่านมันก็จะแบบมี text ของแบบแต่ละแบบแต่ละบทอะไรเงี้ยแล้วก็เรียนใช้
อ่า
หนังสือนี้เรียนครับ
ใช่ค่ะฝั่งสุดท้ายที่พกก็คือหมวกนั่นเองค่ะทุกคนคะทาดา
อืม
หมวกนี้หมวกโปรดนะคะทุกคน ได้มาฟรีนะคะของฟรีนะคะเน้นของฟรีค่ะ
อืม เราขาดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวแบตหมด ที่ชาร์จคอม อย่างเลียว
<laughs> หนัก
อาการหนัก
อ่าอันนี้ก็หมดไปนะคะสำหรับ school bag ของพวกเรานะคะทุกคน
ตริง โอเค
อ่ะ เอาละค่ะก็เข้าสู่ section ถัดไปนะคะก็คือกระเป๋าไปเที่ยว
เย่
โอเคซึ่งวันนี้นะคะขวัญก็มาเลยค่ะแพ็คหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามตริง
ของขวัญนะคะเป็น Teddy Blake นะคะทุกคนเอ่อคิมแซมเพโตเก้านิ้วนะคะทุกคน
ของแฮงนะคะก็เป็น Teddy Blake เหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นรุ่น Kate Vitello นะคะทุกคนสิบสอง
ใช่ค่ะ
นิ้วครับ
มาดูกันนะคะว่าเราไปเที่ยวขวัญเอาอะไรไปบ้างนะคะทุกคนคะโอเคไปเลยกันค่ะทุกคน
โอเคอย่างแรกสิ่งที่ขาดไม่ได้
ค่ะคืออะไรคะแพง
โทรศัพท์
ถูกต้องค่ะทุกคนคะกระเป๋าเราก็ต้องมีโทรศัพท์นะคะ
ใช่ค่ะ
ตึง
ตรึงถ้าเราคนสังเกตโทรศัพท์ของพวกเราอ่ะมันจะมีอันเนี้ย
อันนี้นะคะก็คือ card holder
เออ card holder คือคน america เขาจะชอบแบบเขาจะชอบแบบเก็บบัตรนักเรียนแล้วก็พวกแบบพวก
ซึ่ง
debit card credit card ต่างๆ
ไว้ตรงนี้หมดเลย
ใช่
อ่าซึ่งซึ่งเราก็เลยไม่จำเป็นต้องพกกระเป๋าตังค์เลยนะคะทุกคนกระเป๋าเราก็เลยว่างมากเพราะว่าบัตรเครดิตบัตรเครดิตนะคะอยู่ในนี้หมดแล้วนะคะทุกคน
ใช่ ใช่แต่ว่ากระเป๋ามันใหญ่แล้วก็เราก็พกไปเผื่อเผื่อมีบัตรอย่างอื่นอะไรเงี้ยแต่เราก็มีกระเป๋าตังค์แต่ขวัญอาจจะไม่พกเพราะขวัญกระเป๋าเล็ก
ใช่ใช่ขวัญก็มีแค่นี้เลยนะงั้นไปไหนมาไหนก็ใบนี้นะคะไปเที่ยวก็แค่กระเป๋านี้กับโทรศัพท์ก็พอแล้วนะคะทุกคน
ใช่ จริงครับทุกคน
พอเลยนะคะ
ต่อไป ในยุคโควิดนะคะ
ค่ะ
เราจะค่ะ <laughs> เอาก็
ก็
เราพกแบบทั้งฉีดทั้งแบบ
ถูกต้อง ใช่
แบบเจล
ใช่ขอใช้แบบเจลนะคะทุกคนแอลกอฮอล์นี่จำเป็นมากเลยนะคะ
ขาดไม่ได้นะคะในยุคโควิดนะคะ
ถูกต้องค่ะทุกคนค่ะ อ่าต่อไปนะคะขวัญจะหมดแล้วนะคะแพง
เรามี
อ่ะถูกต้องค่ะฮาดา
ตึ้งเคสนี้ขวัญซื้อให้ด้วย
ใช่อันนี้ส่วนถือไม่แพงนะขวัญทางขวัญใช้พีชนะคะทุกคนนี่ก็คือ
ใช่
AirPods ฮัลโหล อ่ะ AirPods ของพวกเราสองคนนะคะทุกคน
ใช่แล้ว
ก็จะบอกว่าอันนี้ซื้อตั้งแต่มันออกนะคะทุกคนคะสี่ปีที่แล้ว
เออคือจริงๆเรามีเรามี AirPods Pro แต่ว่าเรา AirPods Pro มันแบบมันแท็บแท็บไม่ได้อะ
เอาเหรอ
มันแบบมันแท็บแท็บแล้ว play ไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยชอบอันนี้มากกว่า
อ๋อ อ่ะประมาณนี้นะคะทุกคน AirPods นะคะต่อไปค่ะ
ลิปปะ
ลิปค่ะโอ้
เรา มาเป็นกระเป๋าเลยค่ะ
ขวัญนะอันเดียวนะคะอันเดียวอยู่นะคะทุกคน
ของอะไรคะ
อันนี้ของขวัญใช้ Lily by Red นะคะ
อ่า
เฮ้ย อ๋อชัดแล้วอันนี้ขวัญใช้สีอะไรวะ ศูนย์สามนะคะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นคอรัลอะไรประมาณเนี้ยแพง
อ่า
เป็นแบบเป็นสีส้มๆหน่อยอะ
สวย
ส้มๆหน่อย
สวยงามผ่านจำได้ว่าขวัญทาครั้งแรกแล้วแบบเออดี
นะคะทุกคนชอบ ดีค่ะอันนี้ good purchase มาก โอเคค่ะแพง
ส่วนของเรานะคะ ลิปเต็มกระเป๋าเลยค่ะ
<laughs> มีอะไรบ้างคะแพงจัดไปค่ะ
คือเราเราอย่างแรกนะคะเราต้องมีลิปมันใช่ไหมคะก็คือเป็นลิปมันของกอเซีย ก่อนว่าใช่เป็น Universal Skin Salve ของกอเซียนะคะขาดไม่ได้ลิปมัน
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็อย่างที่สองนะคะเราก็จะมีแบบลิปกลอส สองอัน
พราม
อันอันนี้คือของ Dior นะคะอันนี้เป็นรุ่น Lip Glow Oil นะคะทุกคนแล้วก็เป็นสีสองศูนย์นะคะทุกคนสวยมากอันนี้น่าจะซื้อไม่ได้แล้วเพราะนี้เป็น limited edition ในนี้เป็นของ Fenty Beauty
ถูกต้องค่ะทุกคน
ใช่ลิปจริงๆเราก็จะมีของ Romand มั้งของเกาหลีอ่ะเบอร์สี่ Vintage Ocean นะคะ Glasting Lip Tint แล้วก็อันนี้ก็ของ Armani นะคะอันนี้เป็นเบอร์สองร้อย
ค่ะ แพงเป็นเจ้าแม่การแต่งหน้านะคะทุกคนคะก็เลยเยอะหน่อยนะคะทุกคน
ใช่แล้ว
อันนี้ก็คือลิปของแพงนั่นเอง
เอ
ต่อไปนะคะขวัญหมดแล้วนะคะแพงสุดท้ายนะคะหวี <laughs>
เราเราพกน้ำน้ำตาเทียม
อ่ะอ่ะแพงอธิบายก่อนค่ะ
เพราะอากาศที่นี่แห้งมากทุกคนแล้วเราเป็นคนที่แบบตับตาภูมิแพ้อยู่แล้วอะไรอย่างงี้ก็ต้องคอยเอาน้ำตาเทียมนะคะ
อืม อืม ค่ะหวีก็ใช้ปกตินะคะทุกคนเพราะว่าเพื่อผมที่สวยงามนะคะ
มันก็มีให้ทิชชู่ค่ะเปียกตามปกติ
ค่ะ
ใช่ค่ะไม่มีอะไรหมดแล้ว
โอเคหมดแล้วเหรอ
เอาละ
ก็หมดแล้วนะคะทุกคนกระเป๋าก็โล่งแล้วนะคะหมดแล้วนะคะทุกคนอ่ะเก็บของเข้าก่อนนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับกระเป๋าของเรานะคะสองคนสำหรับไปทำงานกับไปเที่ยวนะคะทุกคน
เย้
เอาค่ะทุกคนคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว What's in my bag ของพวกเรานะคะทุกคนคะแพงว่ากระเป๋าเราสวยไหมคะทุกคน
เย้ สวยมากเลยค่ะทุกคน
โอ้โหต้องทำยังไงดีคะเนี่ยแพงคะ
คืออย่างนี้นะคะทุกคนเราก็ใช้กระเป๋าจาก Teddy Blake นะคะ ซึ่ง Teddy Blake เนี่ยคือมันเป็นแบรนด์ที่ไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะว่าแบบคนที่แบบ craftsman นะคะที่แบบทำกระเป๋าพวกเนี้ยคือแบบเขาแบบมีประสบการณ์มากๆ ก็คือแบบเขาเคยทำงานให้แบบแบรนด์ดังใช่ไหมแล้วตอนเนี้ยเขาก็แบบมาทำงานให้
อืม ใช่
Teddy Blake เพราะฉะนั้นอ่ะพวกดีไซน์ต่างๆก็จะสวยมาก แล้วแบบหนังที่เขาใช้เป็นแบบ Premium Italian Leather เท่านั้นนะคะทุกคน
ก็ Made in Italy นะคะขวัญกับแพงก็ชอบมากเลยนะคะทุกคนค่ะทุกคนลองเข้าไปดูกันได้นะคะที่เว็บ
มากๆ
Teddy Blake เลยนะคะทุกคนค่ะโอเคถ้าอย่างนั้นนะคะวันนี้นะคะ ขวัญกับแพงนะคะก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคนคะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe นะคะ
แล้วก็ติดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งปิ๊งด้วยนะคะทุกคนขวัญกับแพงก็จะกลับมาพบกับทุกคนใหม่นะคะถ้าอย่างนั้นวันนี้
ของแพง
ขอขวัญขอลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย